สวัสดีครับ แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ทางช่อง ปันสตอรี่รวมเรื่องราวหนังกลางแปลงเฮาก็มาอัปเดตข่าวนะครับ ความเปลี่ยนแปลงหรือความเคลื่อนไหวของ หน่วยหนังกลางแปลงกันคือเก่านะครับมื้อนี้จะเป็น หน่วยของอุบลสายัณต์ซาวด์1997นะครับอยู่จังหวัดอุบลนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็เป็น งานเปิดโตนะครับอีกหน่วยใหม่นะครับ โดยจอขนาดใหม่นะครับ เป็นจอที่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายๆนะครับเป็นจอ 17 เมตรนะครับ เพิ่นก็ได้ไปเปิดโตอยู่บ้าน สร้างมิ่งนะครับอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ งานนี้เพิ่นก็มีการแจกเสื้อเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงที่มา เที่ยวงานในมื้อนั้นนะครับแล้วก็มี ดารานะครับมาร่วมสนุกนำนะครับ แล้วก็ เจ้าของหน่วยหนังต่างๆนะครับในเขตอีสานก็มาร่วมงานกันหลายหน่วยคือกันนะครับในงานมื้อนั้นนะครับ ซึ่งมื้อนี้ทางช่องเฮาก็ได้ นำรูปนะครับบางส่วนนะครับเป็นจอหนังงามๆนะครับขนาด 17 เมตรนะครับของอุบลสายัณต์ซาวด์1997ภาพยนตร์นะครับ มาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ทางช่องของเฮามื้อนี้นะครับ มีคนมา เบิ่งหลายๆนะครับสำหรับงานเปิดตัวของเพิ่นมื้อนั้นนะครับ ซึ่งรูปประกอบแล้วคลิปบางส่วนนี่ก็ทางช่องก็ขอขอบคุณทางอุบลสายัณต์ซาวด์1997ด้วยครับ ที่ทางช่องของเฮาได้นำ มาทำเป็นเรื่องราวนะครับรวบรวม ไว้ที่ช่องของเฮานี่นะครับ สำหรับ หนังอุบลสายัณต์ซาวด์นั้นก็ ตอนนี้ก็ มีข่าวว่ามีเป็น3หน่วยแล้วนะครับซึ่งตอนเปิดตัวใหม่ๆทางช่องเฮาก็ได้ทำคลิปไว้แล้วเทื่อนึงนะครับ มามื้อนี้ก็เป็น ครั้งที่2นะครับที่ทางช่องเราได้นำ รูปภาพต่างๆมาร่วมเป็นคลิปไว้ที่ช่องของเฮานะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงบ้านเฮานะครับเขตอุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับเขตอีสานของเฮานะครับอยาก ติดต่อหนังดีๆดังๆสักจอนะครับระบบเสียงดีๆมืออาชีพก็อย่าลืม ไปเรียกใส่กันนะครับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ภาพยนตร์นะครับซึ่งทางช่องเฮาก็ได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปให้คือเก่านะครับ สำหรับคลิปอัปเดตความเคลื่อนไหวของหน่วยหนังกลางแปลงมื้อนี้ ก็คงจะขอจบกันเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องเฮาไว้ในเด้อครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ขอจบ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ